วันนี้ ผม มากางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติ น้ำตกพลิ้วนะครับผม ก็ตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ ลานกางเต็นท์จะขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็มีค่ายพักแรมนะครับจุดชมวิวนะ ห้องสุขานะห้องสุขามีทั้งสองฝั่งนะครับ คือถ้ามีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ดูตรงนี้นะฮะที่ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผนผังนะครับ ตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ ตะวันเริ่ม ใกล้จะใกล้จะตกดินแล้วนะครับ แสงจะค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่า เพิ่งกางเต็นท์เสร็จนะครับ ก็ลงมาจากเขาคิชฌกูฏก็ บ่ายเย็นแล้วนะครับ ไปครับเดี๋ยว ผมพาไป ชมบรรยากาศของจุดกางเต็นท์นะครับ ที่อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะครับผม ก็ค่ากางเต็นท์นะฮะ ก็อยู่ที่หลังสามสิบบาทนะครับผม ที่นี่ก็จะไม่แพงนะครับเพราะว่าเป็นอุทยานนะครับ ผู้สูงอายุหรือสวเข้าฟรีนะครับผม เดี๋ยวไปชมจุดกางเต็นท์กันนะ ผมรู้สึกว่าที่นี่เขามีลิงเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะ ลิงที่นี่จะซนหรือเปล่านะครับ ก็จะมีขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะครับ มีฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ส่วนผมกลางอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งขวานะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวพา ไปชม บรรยากาศของจุดกางเต็นท์ก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขามีปลั๊กไฟอยู่ตรงไหนไม่ทราบ
ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ยังไม่เห็นเลย เห็นเขาบอกว่าถ้าต้องการอะไรก็ตามอาคารเนี่ยก็จะมีครับ มีน้ำมีน้ำร้อนน้ำเย็นให้
อ๋อ
ตามอาคารเนี่ย
เคยมาแล้วใช่ไหมครับ
ผมว่ากางเต็นท์เขาบอกเมื่อกี้นี่
ผมก็เพิ่งมา
พี่มากางเต็นท์เหรอ
ครับ
กางอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่
อ๋อ
ดีไหมครับ เผื่อโชคร้ายฝนตกก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
เพราะเต็นท์มันไม่มันไม่ไม่กันฝน
อ๋อ ผมกางยุ่นนู่นนะสีเขียวนั่นนะ
ครับเห็นแล้ว
ก็นี่นะครับ
รู้สึกจะมี มีแค่สามหลัง
อ่า
น้อยมาก
เขาบอกว่ากางบนศาลานี่ก็ได้นะ บนศาลาในกางได้อยู่
ครับ
ก็นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกางเต็นท์นะครับ ก็จะมีโซนที่มุมอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็โซนที่สองนะครับ แล้วก็โซนที่หนึ่งก็จะเป็นด้านบนนะครับ นั่นนะผมกางอยู่โซนนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์นะครับ ก็ลานก็ถือว่า ใช้ได้นะครับสวยอยู่นะครับ แต่ผมว่า มันจะ ไม่ค่อยเห็นวิวสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ห้องน้ำก็มีเยอะอยู่นะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ เป็นจุดกางเต็นท์ได้นะครับ ผมมาในฝั่งนี้นะครับฝั่งที่ผมกางนะครับ ฝั่งนี้ก็จะออกย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่นะ ลานตรงนี้ก็สวยนะครับ เหมาะกับกางเต็นท์มากนะครับ นี่นะ เนี่ยนะครับ ก็จะมีโซนด้านล่างนะครับ นั่นนะครับ ก็จะมีโซนด้านล่างอีกนะครับ ผมก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็ จุดกางเต็นท์ที่น้ำตกนี่นะก็จะเป็น เป็นชั้นๆนะครับ เป็นชั้นๆแล้วก็มีหลายโซนนะครับ ถ้าเป็นโซนด้านล่างนะก็จะค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะ บังทิวทัศน์หมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้ามาในโซนนี้ก็จะสวยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ ชอบความเงียบนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ก็จะน่าจะ อับสายลมสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ อยู่แบบ ปกคลุมด้วยต้นไม้นะครับ เนี่ยนะผม พามาชมสถานที่นะครับ จุดกางเต็นท์ของ น้ำตกพลิ้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำที่นี่สะอาดอยู่นะครับผมไป ใช้มาแล้วนะครับค่อนข้างจะดีทีเดียวนะฮะ เนี่ยนะ จุดนี้ก็จะเป็นจุด ทำความสะอาดภาชนะนะครับ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำชายนะครับ กรุณาถอดรองเท้านะครับ นี่นะครับ หามาเย็นก่อนนะฮะเพราะว่า อันนี้ภายในห้องน้ำนะครับ ก็ค่อนข้างจะสะอาดอยู่นะครับ แล้วก็จะมี ฝักบัวไปอาบน้ำนะครับอันนะ ห้องน้ำ จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าห้องนะครับ ก็ฝั่งนี้ด้วยนะฮะ มีทั้งหมดห้าห้องนะครับ ถือว่า ค่อนข้างโอเคนะสะอาดอยู่นะครับ ส่วนในโซนด้านหลังนะครับ โซนด้านหลังนี้จะเป็นโถฉี่นะครับ นี่นะครับ โถฉี่จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ มาตรงนี้เราจะได้ยินเสียงน้ำนะครับ นะครับได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับ ตอนนี้เราคงไม่ได้ขึ้นไปนะครับเพราะว่า เขาห้ามขึ้นแล้วนะครับ เขาห้ามขึ้นห้าโมงนะครับอันนี้มันห้าโมงจะหกจะหกโมงแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดล้างมือนะครับ นี่นะอยู่ฝั่งนี้นะครับ มาในโซนฝั่งนี้นะ โซนฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ นี่นะครับก็จะไม่ต่างกับห้องน้ำชายนะครับคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีโถฉี่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เข้าไปก็ถอดรองเท้าเปลี่ยนรองเท้านะครับ นี่นะครับ ก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็จุดชมวิวใน ส่วนบริเวณลานกางเต็นท์ในส่วนด้านล่างนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมองเห็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเต็นท์ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กางแบบง่ายๆนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีฝนหรือเปล่านะครับ ก็กางพายชีทไว้ก่อนนะฮะ เผื่อฝนตกฝนลงมานะครับ นี่นะครับ
ครับสวัสดีตอนเช้าครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ เมื่อคืน ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะครับ หกโมงเช้านะครับ เมื่อคืน ที่ จุดกางเต็นท์ที่น้ำตก น้ำตกพลิ้วนะครับ อากาศค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ ตอนเช้านี้นะครับ เมื่อคืน ออกหนาวๆหน่อยนะครับ เมื่อคืนออกอากาศเย็นๆนะฮะ ช่วงหัวค่ำฮะร้อนนะครับ มาช่วงเช้านี้ก็อากาศเริ่มดีขึ้นนะครับ นี่นะ ด้านนอกนะครับ เช้าแล้วนะครับ อากาศดีทีเดียวนะครับ ช่วงเช้าๆนี่นะฮะ เสียง ไม่รู้ว่าเสียงเขาทำอะไรนะครับ นี่นะเรามองไป ชมบรรยากาศด้านล่างนะครับ ผมเก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ออกมาด้านล่างนะครับ เดี๋ยว ผมพาไปชม ตัวน้ำตกกันนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมด้านบนนะครับ
อาบก็คือยังอยู่ทะเลว่าแม่นหม่องนี้ ลงมาเดินทางนี้มันสวนทางขึ้นเขา
ในช่วงระยะทางที่เราเดินขึ้นไปนะครับ ก็จะมีหลายๆจุดนะฮะ เราจะชมน้ำตกได้นะครับชม ชมสายน้ำที่ไหลลงมาจากด้านบนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีปลา ปลาที่อาศัยตามน้ำตกนะครับก็เป็นปลาพลวงนะครับนี่นะ นี่นะครับ ก็จะมีน้ำไหลนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกชั้นเล็กชั้นเล็กๆนะครับ ก็เล่นได้อยู่นะฮะใน ในโซนนี้นะครับ
นี่นะใครที่มากางเต็นท์นะฮะก็ออกมาในจุดนี้ได้นะครับ จุดตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่ ช่องวางอาหารเครื่องดื่มนะครับ ก็คือเครื่องดื่มทุกชนิดนะครับแล้วก็ ของที่เป็นขวดหรือว่าเป็นใส่ภาชนะมานะครับ ก็ต้องเอามาเก็บในในโซนตรงนี้นะครับ ห้ามนำขึ้นไปนะครับผม กิ้งก่ายักษ์นะครับ
อ๋ออย่าเพิ่งบอกหมู่เด้อเขาไปผูกกันนะเขาบอกหมู่
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อเขาสาบาปนะครับ ใครที่จะขึ้นไปก็สักการะก่อนได้นะครับ น้ำตกพลิ้วนะครับผม ที่นี้ย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ด้านหน้าพอดีนะครับ ก็จะออกมืดๆสักนิดนะครับ อันนี้เป็นพีระมิดของพระนางเรือล่มนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกไปด้วยนะครับ สุนันทาอนุสาวรีย์ พีระมิดพระนางเรือล่มนะครับ ก็เห็นนะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่นะฮะ อยู่ในจุดตรงนี้นะครับก็มีรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะฮะใครอยากจะศึกษาหรือ อ่านข้อมูลนะก็จะมาอ่านตรงนี้นะฮะ
เอาการนั่นเลยคือน้ำข้านั่นเลย
นี่นะครับ ก็เป็น ทรงพีระมิดนะครับ ก็มีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ก็ไม่ต้องไปถึงอียิปต์นะครับก็ในประเทศไทยก็มีนะฮะ
คือมันจะเป็นคือ ตากับนี้ ผมบ่ได้เฮ็ดแบบนี้
เดี๋ยวผมขอ ก็
เขาก็บ่ได้มาหลายปีแล้วเนาะ
ค่อนข้างจะถ่ายยากหน่อยนะครับเพราะว่า ย้อนแสงพระอาทิตย์หน่อยนะครับ นะ ก็จะมี คราบน้ำคราบไข่นะครับ ก็เขียวหมดแล้วนะฮะ
ตั้งในอัน วิทยุ คันฉันเปลี่ยนหยังไปให้เอากระดูกฉันไปไว้น้ำตกพลิ้วเพิ่นว่า เนี่ย โอ้หมองไปยืนถ่ายรูปนี่ตัว
ตรงนี้ก็มีทางขึ้นสองทางนะครับ เดี๋ยวผมเดินขึ้นทางบันไดตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ถัดมาจาก องค์พีระมิดนะครับเข้ามาในตรงนี้นะจะเป็นทางบันไดเดินขึ้นนะครับ ก็จะไปบรรจบที่เดียวกับที่เป็น ทางเดินที่เป็นทางลาดนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ด้านล่างก็เห็นสายน้ำแล้วนะครับ คนที่ชอบเล่นน้ำนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ
เอาที่เหลือไอเนี่ย จะห่วงเหรอ เออ
มาในตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะครับผม นี่นะ เป็นเจดีย์นะครับ อลังการเจดีย์นะฮะ ก็สร้างด้วย ศิลาแลงนะครับเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเก้านะครับ โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านะครับ ก็ผ่านมาการเวลาผ่านมานานนะครับ สภาพก็ยังสมบูรณ์นะครับผม ข้อมูล ศึกษาข้อมูลได้จากตรงนี้นะฮะ ด้านข้างนะครับก็จะเป็น ตัวตะไคร่น้ำเกาะนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ผ่านการเวลามาค่อนข้างจะนานนะครับ เนี่ยนะครับ มาในด้านตรงนี้นะครับ อันตรงนี้ก็จะเป็น ป้ายน้ำตก น้ำตกพลิ้วนะครับผม บนเทือกเขาสะบาบนะครับ
เออนั่นนี่ทำไมนางอยู่ได้
ก็เกิดสายน้ำมหัศจรรย์นะฮะตรงนี้นะครับ นะ ครับผมเดินมา ทางนี้นะทางลงตัวน้ำตกนะครับ ทางจะค่อนข้างจะชันอยู่นะครับ นี่นะฮะ ทางค่อนข้างจะชันอยู่นะครับ เดี๋ยวลอง เราเดินไปชมบรรยากาศใกล้ๆสักหน่อยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็แนะนำวิธีการเดินลงสถานที่สูงๆแบบนี้นะครับ เราต้องเดินลงทางข้างนะครับเราอย่าเดินข้างหน้านะครับ ไม่งั้นมีโอกาสตกได้นะครับ แล้วก็เป็นการเซฟร่างกายตัวเองด้วยนะครับ นี่นะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ นี่นะครับ นี่นะน้ำตกจะไหลลงไปด้านล่างนี่นะครับ นะ ในส่วนของโซนน้ำตกทั้งหมดเลยนะครับ อ่างบันไดนะครับ
พ่อมันอยากไปทะเลแล้ว
นี่นะฮะ ทุกจุดของน้ำตกนะฮะเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่า น้ำตกเราจะเข้าไปไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างบันไดนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้มองจากมุมด้านบนนะครับ ผมขึ้นมาอยู่บนบันไดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอยู่นะฮะเป็นอ่างเล็กๆอยู่นะครับ สายน้ำนะครับผม น้ำใสกิ๊กเลยนะฮะ นี่นะฮะ ไป อ่างพลิ้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันชื่อว่าอ่างพลิ้วนะครับ นี่ครับ เราจะมาได้แค่ในโซนนี้นะครับ โซนของน้ำตกนะจะอยู่แค่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ น้ำตกเขาก็จะไหลมาจากด้านบนนู้นนะครับ นี่ ก็ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมต้องขอจบให้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าค่อยเรามาพบกันใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ